วันนี้นะครับก็กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์นะครับได้ แรกนะครับในการผสม mixture นะครับได้มิกเซอร์ไหมครับการผสมนะครับ ผสมเครื่องผสม
อาหาร
ของปุ๋ยนะครับ
ไว้อยู่กัน
วันนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อทุ่นแรงนะครับวันนี้ท่านโดยท่านประธานกลุ่มปุ๋ยเรานะครับ อาจารย์พรประกอบการนะครับวันนี้นำด้วยทีมงานนะครับ อันนี้ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่นะครับ
ใส่ไปเลย
อันนี้พี่พลดีมากนะครับ ลองช่วยวันนี้นะครับลองช่วย เห็นว่า เครื่อง สามารถ ปั่นได้อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ overload นะครับนี่ครับท่านประธานนะครับได้ทดลองดูแล้วว่ามันเครื่องมัน support ได้ไหม ที่จะลดแรงงาน ของ ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ของกลุ่มบ้านโคกสักออกนะครับ ตอนนี้เห็นว่าเครื่องมันกำลังนะครับ นะครับนี่นะลองดูนะครับลองดูนะครับ
อะไรนะครับ
นะครับก็อันนี้ สักขีพยานนะครับคุณสมัครสุวรรณสามนะครับ <laughs> อ๋อเครื่อง ปั่นนะครับ ยังทำงานอยู่นะครับ เห็นว่า จับดูนะครับ ยังไม่ร้อนนะครับยังไม่ร้อนนะครับยังไม่ร้อนอยู่ นะครับ นะครับวันนี้ทุกคนช่วยกันนะครับ วันนี้ เครื่องยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นฟันนะครับ <laughs> วันนี้เรียกว่าเป็นการทดลองทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับวันนี้เครื่องนี้ประมาณ3แรงม้านะครับ3แรงม้า ไฟฟ้า30แอมป์นะครับ ซึ่งต้องขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภาค
ไอ้เก็บไหม
ร้อยโคงนะครับ
ไอ้เก็บไหมก็เปิดดูไม่เก็บมา
อันนี้นี่พยายามอย่าดูนิ้วนี้ครับตัวนี้ตัวอัดนะครับ ตัวนี้ตัวอัดนะครับ ยังไม่ต้องเต็มครับ ลองดูก่อนนะครับว่ามันสามารถ ความเหนียวความอะไรมิกเซอร์พยายามอย่าตัวนี้ครับตัวนี้คือตัวไฮดรอลิกนะครับเทียบใส่ข้างๆนะข้างๆนะข้างๆนะครับตัวนี้ตัวอัด
แต่คุณลงไปนู่น
เห็นไหมฝุ่นลงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใช่ใช่มันต้องใส่ข้างๆนะครับ
ก็เป็นกลางเลยแต่ลงในรูปก็บาง
ให้พยายามใส่ข้างๆนะครับอย่าใส่กลางนะครับใช่
เนี่ยลงไปในเกณฑ์แล้วนะ
นี่เห็นไหม
เฮ้ยเปิดได้ถึง
เห็นไหม
เลยอะไร
อันนี้นะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ เห็นว่าเราทุ่นแรงไฟฟ้า
อ๋ออันนี้ เรื่องสมปุ๋ยอัดเม็ด
นี่ทดสอบดูนะครับพอเราต้องใช้แบบสตาร์ทอัพนะครับ ทุ่นแรงในการผลิตนะครับแล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นการสังเกตการณ์นะครับสังเกต
สมปุ๋ยนี่มันเอียด
ทดสอบดูนะครับ
แต่ว่า
นะครับ
ดีแต่หมดเยอะกับ
จริงเครื่องนี้เหมาะแก่การผสมแม่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
เยอะกว่าคน
ตอนนี้ไอ้มันตกจาก
ปุ๋ยอินทรีย์ไอ้ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมี
น่าจะพอแหละ
ในการทำ
คิดว่า
น่าจะพอแหละ
ลองดูก่อนนะครับท่านประธานสั่งว่าพอก่อนนะครับ
เดี๋ยวนั
การมากัดละ
กแรงกว่าไม่รอด
นะครับ เครื่องร้อนไหมไม่ร้อนจริงนะ นะครับ
ไอ้โนมันต้น
ไอ้ไม่สามารถ
เครื่อง
ไอ้นี่
ทุ่นแรงนะครับทุ่นแรงนะครับเห็นว่านะครับ
ว่ามันเก่า
นะครับนี่คือแรงม้านะครับเห็นว่าเครื่องมีอยู่ที่3แรงม้านะครับ3แรงม้า 3 แรงม้านะครับ
เอาเปิดยังไงนะองค์วะ
นะครับ
เปิดรองที่นี้เลยแต่แล้วนะ
โอเคนะครับคิดว่าคงเป็นไปได้นะครับ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณกำนันวิโรจน์ประกอบการนะครับที่ สนับสนุน น้ำขิงนะครับน้ำขิง น้ำขิงนะครับน้ำขิง อันนี้บริการทีมงานดื่มน้ำขิงได้นะครับขิงร้อนเราสวมเม็ดอย่างดีนะครับ นะครับ อันนี้เครื่องตีนะเครื่องตี เครื่องตีนะ
ได้ด้วย
โอ้โหตอนนี้หมดเลยฮะ
โอเคครับ โอเคนี่ก่อนนะครับก็ พาผู้ชมมาดูคลิปแค่นี้ก่อนนะครับติดตามใหม่ช่วงหน้านะครับ ครับก็ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมของกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ ที่ลดต้นทุนลดเรียกว่าลด แรงงานครับลดแรงงาน พัฒนาขึ้นนะครับนี่ช่วยกันนะครับ อย่าถูกเกณฑ์นะอย่าถูกเกณฑ์ข้างๆครับข้างๆนะครับ
ครับเนี่ยครับ
คิดว่าเครื่องพอไปได้นะครับ
สมาชิกเสียยศทำมาแคบมา
นะครับก็ตอนนี้ ก็คิดว่าอนาคตเรา ออเดอร์นะครับ คงจะผลิต
นี่ได้แล้ว
น่าโอเคนะครับน่าจะโอเคนะครับ
เดี๋ยวมันจะเข้า
น่าจะลดนะครับ
หลบไหลนี่
โอเค
นะครับวันนี้สักขีพยานนะครับวันนี้สักขีพยาน โอเคนะพอแล้วนะครับ ห้ามเดี๋ยวเกิน limit ก็เยอะว่าเดี๋ยวเครื่อง overload นะครับ
ใช้
นะครับขอบคุณทีมงานวันนี้ที่สละเวลานะครับ
มันทำ
มา ผสมปุ๋ยอินทรีย์ลดอีกรถนะครับ <laughs> อันนี้ทดสอบดูทดสอบดู สมัครสมัครปุ๋ยเคมีเนี่ยหม้อเก็บปุ๋ยเคมี ใช่ นะครับวันนี้ก็ เราลังพิเคราะห์ว่าน่าจะผสมกับแรงงานคนดีกว่า นะครับ โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก วันนี้ก่อนเกมนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ